สวัสดีครับ วันนี้น่าจะเป็น episode ที่ 68 สำหรับพวกเราชีวะฯกรอกหูนะครับ ก็วันนี้มาเก็บเนื้อหากันก่อนนอนแบบ real ๆเลย ตั้งแต่เปิดไอ้นี่ขึ้นมาเลย ตั้งแต่เปิด iPad ขึ้นมาเลยนะครับ และเราก็จะอยู่กันแบบนี้จนจบคลิปนี้นะครับ ไปพร้อมกันนะสำหรับวันนี้ก็คือชีวะฯกรอกหูเนี่ยจะเป็นการพูดถึงการแบ่งเซลล์ที่ต่อเนื่องจากวันที่แล้วนะครับ วันนี้ episode ที่ 68 ไม่แน่ใจว่าตัวเลขนี้ถูกหรือผิดนะครับ ฝากคนที่ดูอยู่ช่วยเช็คให้พวกเราหน่อยนะครับ จะได้ดูว่าตรงหรือเปล่านะครับสำหรับยอด Subscribe ของเราเมื่อกี้แวบๆก็คือ 1,861 มั้งไม่แน่ใจประมาณนี้ อันนี้คือยอดของพวกเราในวันนี้นะครับ แล้วก็เราแอบมันไว้ตรงมุมซ้ายก่อนที่จะเริ่มเนื้อหากันนะครับ และแน่นอนตรงนี้เอาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือว่าเฮ้ยฝากบอกเพื่อนๆว่ามาทักทายพวกเรานิดนึงในช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe ให้พวกเราหน่อยเพื่อที่เราจะได้มีแรงทำงานเหล่านี้ต่อไปนะครับ ช่วงนี้ยอดวิว 20 คนนะครับ น้อยกว่านักเรียนในห้องหนึ่งห้องซะอีกนะครับอ่ะไม่เป็นไรเราทำไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเรามีเวลาก็คงจะตัดต่อใส่เสียงใส่อะไรให้มันดีขึ้นนะครับ แต่ณตอนนี้ได้แค่นี้จริงๆนะครับ เพราะหมดสภาพแล้วจะหลับแล้วนะครับทุกคนอ่ะทีนี้อะไรต่อนะครับสำหรับเมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงการแบ่งเซลล์ที่มันเกี่ยวข้องกับระยะที่มีชื่อว่า metaphase ใช่ปะอ่ะเขียนตรงนี้เลยโท่งๆแบบนี้เลย metaphase 1 ใช่ไหมครับ โดยที่กระบวนการของ metaphase 1 เนี่ยหลักๆแล้วคือเจ้าคู่ของ homologous chromosome เนี่ยเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้ตรงนี้นะ คู่ของ homologous chromosome เนี่ยทุกคนมันเกิดการเขาเรียกว่าอะไร มันเกิดการไปเรียงตัวกันบริเวณกึ่งกลางของเซลล์ใช่ปะไปเรียงตัวนะครับ เรียงตัวไปเรียงตัวบริเวณไหนเราแอบโน้ตไว้ให้ว่ามันไปเรียงตัวกันบริเวณ metaphase plate นะครับ ก็คือตรงนี้ metaphase plate อ่ะ metaphase plate เนาะโอเคนะครับ ไม่ตัดต่อใดๆ เอาสดๆ ด้นๆ แบบนี้เลยนะ เพราะว่าหมดแรงง่วงนอนมากวันนี้ทุกคน ทุกคนเป็นไงบ้างระหว่างที่ไปเรียนในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ส่งคอมเมนต์มาบอกพวกเรานิดนึงนะครับ เผื่อเป็นคล้ายๆกันนะครับ อ่ะอันนี้คือก้อนกลมๆอันนี้คือเซลล์ของเราทีนี้ เจ้าเซลล์ตรงเนี้ยในระยะเมตาเฟสเนี่ย ก็ปะตรงนี้เลย ตรงเนี้ยเป็นแนวกึ่งกลางเซลล์เราเรียกมันว่า metaphase plate หลายคนบอกว่าเฮ้ย ไบโอลอกทำไมเปิดเทอม2อาทิตย์ เหนื่อยเหลือเกินทำไมดูเหนื่อยเหนื่อยแบบกลับมาทำชีวะฯกรอกหูแบบเหนื่อยเหนื่อย เป็นครูไม่ได้เป็นนักเรียนเนาะก็คือหนักหน่วงมากๆนะครับ เดี๋ยวไว้มาเมาส์เนาะว่าแบบว่าในมุมมองของครูที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยเวลาเปิดเทอม จริงๆแล้วเนี่ยมีภาระมีอะไรมีความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นบ้างนะครับใครอยากฟังคอมเมนต์มานะโอเคนะครับทีนี้วาดต่อ เห็นปะคือประเด็นสำคัญของไอ้เจ้าเมตาเฟสเนี่ยเมตาเฟส1นะคือคู่ของ homologous โครโมโซมเนี่ยมันจะมีมาเรียงตัวกันกึ่งกลางแบบนี้ทุกคนโอเคนะแล้วที่ขาดไม่ได้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นสีดำนิดนึงวันนี้ เราใช้2สีพอเราหมดแรงแล้วทุกคนหมดสภาพแล้วนี่ เซนโทรโซมทุกทีก็จะวาดดีๆวาดแค่กากบาทพอนี่เป็นไงเป็นไงตรงนี้คือ เซนโทรโซม มันก็คือเจ้าเซนทิโอที่ มีอยู่2อันแล้วมาเรียงตัวตั้งฉากกันถูกปะแล้วมันก็สร้างหรือผลิตไอ้เจ้าเส้นใยสปินเดิลเข้ามาด้วยใช่ไหมครับมาแปะตรงนี้ ปั๊บตรงนี้ เส้นใยสปินเดิลเนี่ยทำหน้าที่ไปยึดเกาะกับโครโมโซมแต่ละแท่ง นะครับถามว่าเกาะบริเวณไหนก็โน้ตไว้เลยว่าเฮ้ย spindle fiber เนี่ยนี่เขียนเป็นภาษาอังกฤษอีกแล้ววันนี้เรามาแนวภาษาอังกฤษนะ เจ้า spindle fiber เนี่ย มันก็จะไปยึดเกาะกับโครโมโซมเนี่ยที่ตำแหน่ง kinetochore นะครับ อ่ะเมื่อวานเนี่ยเราเสร็จสิ้นกระบวนความกันตรงนี้ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อในประเด็นที่ เป็นระยะต่อไปของกระบวนการไมโอซิสนะครับนั่นก็คือคงหนีไม่พ้นว่าหลังจากผ่านกระบวนการเมตาเฟสไปแล้วเนี่ย กระบวนการต่อไปคือกระบวนการที่มีชื่อว่า แอนาเฟส วันนี้ไปทื่อๆกันแบบนี้เลยนะไปทื่อๆกันแบบนี้เลยนะใครคิดว่าแบบเฮ้ยพี่ครูประมาณเนี้ยอาจารย์แบบเนี้ยพอไหวแล้วสู้ต่อ ไหนๆก็ไม่มีเวลาเอากันแบบเอาแบบดิบๆแบบนี้เลยครูนะครับเอานะเอานะเอานะคอมเมนต์มาบอกพวกเรานะอยากได้ยังไงบอกนะครับ กระบวนการเมตาเฟสนี่เมื่อกี้มีแบบว่ากระแอมกระแอมไม่ตัดด้วยไม่ตัดด้วยนะครับสำหรับเมตาเฟส1เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเกิดการดึง โครโมโซม โครโมโซมนะ ดึงโครโมโซม แยกออกจากกัน โน้ตไว้แบบนี้ ดึงโครโมโซม แยกออกจากกัน นี่ เขียนกันแบบลอลิงด้วยให้ครูภาษาไทยด่าเล่น แยกออกจากกัน นี่ โอเคไหมครับ ถ้าวาดเป็นภาพเราเปลี่ยนเป็นสีดำด้วย นี่ วาดเป็นภาพเราเปลี่ยนเป็นสีดำด้วย เอาซิ เอาซิ เอาให้สุด เอาให้สุดนะครับ <coughs> ทีนี้การดึงของเส้นใยสปินเดิลเนี่ย มันก็จะดึงแบบนี้ทุกคนเอ้ย มันก็จะดึงแบบนี้ มันก็จะดึงโครโมโซมของแต่ละคู่โฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ยแยกออกจากกัน เหมือนเป็นการแบบว่า ดึงให้แฟนเขาอะพลัดพรากออกจากกันอะเขาอยู่กันเป็นคู่ๆดีๆอะไรเงี้ย ก็แบบว่าเป็นมือที่3เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย ดึงให้เขาแยกออกจากกันโดยใช้เจ้าเส้นใยสปินเดิลเนี่ยดึงมันออกมานะครับ เท่านี้เอง อันนี้คือประเด็นสำคัญของระยะแอนนาเฟสนะครับ ทีนี้จะใดและอย่างไรต่อ วันนี้คงพอแค่นี้แหละทุกคน เพราะว่าหมดสภาพแล้ว ใน episode ถัดไปเราแอบเขียนตรงนี้นะว่าแบบ next episode next EP ก็พอนะ หมดแรงแล้ว ใน next episode นะครับ เราจะพูดถึงระยะที่มีชื่อว่า telophase 1 เราจะมาดูว่ากระบวนการนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างในระยะนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมาทันเวลา 2 ทุ่มไหม เพราะว่าที่คุยกันไว้เนี่ยควรจะมาสักประมาณ 2 ทุ่มใช่ปะแต่ดูเวลาตอนนี้ทุกคน 2 ทุ่ม 57 นาทีตอนนี้นะ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 57 นาที และเดี๋ยวเราน่าจะใช้เวลาในการโพสต์อีกสักประมาณ 10 นาที ทุกคนน่าจะได้เห็นโพสต์นี้เนี่ยประมาณสักประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้คงเอาไว้เท่านี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ นอกจากใน YouTube ที่เป็นชื่อ Sciencestand แล้วเนี่ย เรามีชีตสรุปนะ เดี๋ยวไว้มันอาจจะมีกิจกรรมต่างๆ ในช่วงเวลาที่แบบพอมีเวลาว่างก็จะเอามาแจกกันดื้อๆเลยนะครับ ใน IG มีชื่อว่า A จุดแล้วก็ตามด้วย Biolog นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน episode ที่ 69 ถ้าอยากให้กำลังใจพวกเราก็เข้าไปกด Subscribe ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวเลขมันคงเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอเคครับ สวัสดีครับ ทุกคนนอนเถอะ บ๊ายบาย